หน้าร้อนในวันหนึ่ง คู่หูเพื่อนซี มาซายะ และทามุระ พากันมาจับปลาในแม่น้ำแห่งหนึ่ง
ฉันได้ตัวที่10ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า
มา ซายะ ฉันกลัวว่ะเพื่อน กลัวอะไรของแก แล้วนั่นมันอันตรายไม่ใช่เหรอ เลิกเล่นได้แล้ว จะแทงแล้ว จะแทงแล้ว ฉันกลัว ฉันกลัว ให้ฉันแทงเถอะนะ ไอ้บ้า ฉันอยากจะพุ่งมันออกไป
อย่านะเว้ย เฮ้ย อย่าเดี๋ยวโดนฉัน
อะ ฮ่าฮ่าฮ่าสดชื่น ทำไมรู้สึกดีจังวะ
นิสัยแปลกๆของทามุระ ทำให้เพื่อนอย่างมาซายะถึงกับโมโห
จะบ้าเหรอถ้าโดนเขาจะเป็นยังไงอ่ะ
เอาน่า อย่าเพิ่งโกรธไปเลย นายไม่เคยเหรอ เวลาจับของอันตรายแล้วรู้สึกกลัว กลัวว่ามันจะพุ่งออกไปตอนไหนกันนะ
ฉันต่างหากที่ต้องกลัวไอ้บ้า
ถ้าโดนมันคงเจ็บน่าดูเลยเนาะ
ฉันไปมาหาปลากับแกแล้ว ไม่ต้องมาชวนฉันอีกนะ
Happy People ตอน คันไม้คันมือ
ฮะ ว่าอะไรนะนายอะนะตำรวจ
จะใช่แล้ว เท่ไหมล่ะ ตำรวจ ฉันน่ะเหมาะแล้วที่จะประดุงความยุติธรรม
มาซายะได้ฟังถึงกับมึนงง มันจะเป็นไปได้ยังไง เจ้าทามุระเนี่ยนะ
นายน่าจะดีใจนะ เวลานายทำผิด นายยังมีเพื่อนตำรวจอย่างฉันทั้งคนนะ <laughs>
เมื่อมาซายะได้ยินสิ่งที่ทามุระพูด เขาจึงไม่สงสัยอะไรอีกต่อไป กลับเห็นด้วยซะอีกว่า วันหนึ่งเจ้าเพื่อนเพี้ยนๆคนนี้ คงจะพึ่งพาได้
ฉันนี่นักแม่นปืนเลยนะเว้ย
น่ากลัวว่ะ
อะ อันตราย ดีจังที่ไม่เสียบขานาย ก็ยังชั่วหน่อย
นี่ นาย
<laughs> ล้อเล่นน่า
เฮ้ยหยุดหัวเราะได้แล้ว
รุ่นพี่ครับ นี่เพื่อนผมเองครับ
อ๋อ เพื่อนเหรอ สวัสดี สวัสดี
โทษปรับในที่ห้ามจอดนะครับ เอาพิมพ์ลายนิ้วมือตรงนี้นะ
ไหนว่าแกช่วยฉันได้ไง
<laughs>
สุดท้ายความเป็นตำรวจของทามุระก็ไม่ได้ช่วยอะไรมาซายะอย่างที่เขาคิดเลย
ฆ่าทิ้งเลยดีไหม ไม่มีใครเห็นนี่นะ คันมือ อยากจะใช้ปืนอยู่ด้วย
ฉันชักจะกลัวแกแล้ววะ
เอ้ยล้อเล่นนะล้อเล่น
ปากแกบอกล้อเล่นแต่ตาแกดูเอาจริงยังไงไม่รู้ฉันไปดีกว่า
ไปเข้าห้องน้ำนะครับ
หลังจากนั้นทามุระก็รีบรุดเข้าห้องน้ำทันที
อยากยิง อยากใช้มัน ยิง ยิง เกือบไป เกือบยิงตัวเองแล้วสิ เฮ้ย ทำอะไรของแกน่ะ รุ่นพี่ครับ ผมกลัว กลัว เจ้าบ้า หันปืนใส่คนอื่นได้ยังไง จบที่ไหนมาวะแก เขาไม่สอนหรือยังไง ล้อเล่นนะครับ ล้อเล่น <laughs> ไม่ขำนะเว้ย รีบๆไปเลย ออกไปลาดตระเวนข้างนอกไป ครับครับ ทำไมมันห้ามตัวเองไม่ได้ อยากยิงอะ อยาก
ขอโทษครับคุณตำรวจ
<laughs> ไม่เป็นไรครับ เกือบไปแล้วอะ ฮะ เสียงปืนที่ไหน
ในตอนนั้น ทามุระ ได้ยินเสียงปืนที่ลอดออกมาจากโรงหนังใกล้ๆมันยิ่งเหมือนแรงกระตุ้นในใจเขา
เดี๋ยวสิ หยุดสิ อย่า หยุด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 สิ บอกให้หยุดไงเล่า
อ้าวเฮ้ย
หยุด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 สิยิงไม่ได้นะเว้ย อะ ยิงไปซะแล้ว
เสียงอะไร
เสียงปืนเหรอ อะเสียงปืนไม่ใช่เหรอครับ ตำรวจยิงไปแล้ว ทำไงดี สวยแน่คราวนี้
เมื่อเสียงปืนดังขึ้น หลายคนต่างวิ่งกรูกันเข้ามาทางเขา
ไหนไหนมันอยู่ไหนจะซัดให้เละเลย ทามุระ
อะ
ทำอะไรลงไปน่ะ
รุ่นพี่
คิดจะหนีเหรอ ไอ้เลวดิเอาเงินมาดูสิอยู่ครบครับเรียกรถพยาบาลเร็ว
ครับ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 
หืมฮะ
โอ้ยเจ็บนะเว้ย ขาฉัน
เหตุการณ์ในวันนั้นกลับกลายเป็นว่า
คุณตำรวจพูดอะไรหน่อยครับ
เขาได้ช่วยตำรวจสืบสวนจับกุมตัวพ่อค้าเงินกู้หน้าเลือดด้วยกระสุนนัดนั้นเอาไว้ได้
ยินดีด้วยพลตำรวจทามุระได้รางวัลจากอธิบดีกรมตำรวจชนะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดไปเลยเห็นว่าจะเลื่อนตำแหน่งให้ด้วยนะ เก่งจริงๆนะเนี่ย
ฮะ อะไรนะ จะลาออก อะไรของนาย นายกำลังดังเลยนะตอนเนี้ย ผมไปเหมาะกับเป็นตำรวจละครับ เฮ้ยอย่าถ่อมตัวไปเลยนะไม่สมกับเป็นคนรุ่นใหม่ ไฟต้องแรงสิไม่ใช่อย่างนั้นคือว่าผมกลัวนะครับ กลัวจะเผลอยิงออกไปนะสิครับ เฮ้ย
ว่าอีกแล้วแกนี่ บอกว่าอย่าหันปืนใส่คนอื่นไง
อย่าล้อเล่นนะ
ห้ามผมทีครับ ช่วยห้ามผมที มันหยุดไม่ได้ครับ หลบไปครับรุ่นพี่
ฮะ เอาเฮ้ย ช่วยผมที
ใจเย็น วางปืนลงก่อน
ช่วยผมทีผมกลัว
ผมกลัว ผมกลัว ตัว เอง